สวัสดีครับ พระสมเด็จที่นำให้ชมและศึกษาร่วมกันองค์นี้ ก็เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่กรุใหม่บางขุนพรหมนะครับ ลักษณะของพิมพ์ทรง จะเป็นพระ แม่พิมพ์ในยุคของหลวงวิจารณ์เป็นพระยุคปลายนะครับ ลักษณะแบบนี้น่าจะเป็นพระสมเด็จที่ สร้างมาแล้วแล้วก็ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ตามคติความเชื่อโบราณ พระยุคปลาย จุดที่เราต้องดูก็คือจะมีเส้นบังคับพิมพ์นะฮะองค์นี้ด้านซ้ายเห็นชัด แล้วก็การนั่งเราจะเห็นหน้าแข้งซ้าย เล็ก และจะเห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายตรงหัวเข่าขวานะครับ ตลอดจน ฐานสิงห์จะเล็ก แล้วก็ปลายฐานเชิดขึ้นทั้งสองข้าง ฐานล่างสุด หัวฐานด้านขวาจะตัดเฉียง ด้านซ้ายจะตัดตรงกว่า อันนี้เราดู องค์ประกอบโดยรวม ว่าองค์นี้จะต้องเป็นพระยุคปลายนะครับ การเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพที่เรามองเห็นจากรูปภาพ ก็ ชัดเจนว่ามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างสูง โดยเฉพาะเส้นซุ้ม พื้นผิวนะฮะ พื้นผิวก็เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ตามขอบตามมุม ก็มีรอยปีรอยแยกมีปูนงอกขึ้นมา ด้านหลัง ประทับตาวัดใหม่อมตรสไว้ บ่งบอกถึงว่าเป็นพระกรุใหม่บางขุนพรหมซึ่งออกจากวัดในปีพ.ศ. 2500 โดยพลเอกประภาสจารุเสถียร ยศในขณะนั้นเป็นประธานฝ่ายฆราวาสนะครับ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้ง จุดนี้เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดู เพราะว่า พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะสูงนะครับ ถ้าองค์ไหน เส้นเรียบตึง ตรงเหมือนไม้บรรทัดก็ต้องคิดไว้ก่อนว่า ไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม มาดูด้านข้างกันครับ ตามขอบก็มีรอยปีรอยแยกมีที่กุลงไปฝังติดนะครับ ด้านใน เราจะเห็นผิวพรรณที่เป็นผิวหางกระเบนชัดเจน องค์พระ ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพสูง แต่เส้นสายต่างๆก็ยังพอมองเห็นชัด องค์นี้มีเส้นคอ นะฮะหน้าอกนูนเด่นซอกแขนลึก เห็นรูปร่างของพระบาทซ้ายนะครับ ฐานสิงห์งดงามชัดเจน เป็นเอกลักษณ์ของพระยุคปลาย ถือว่า เป็นพระที่มีความงดงามคลาสสิก ในแบบฉบับของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ด้านหน้า มีความงดงามคลาสสิก ถ้าคนชอบพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม เจอลักษณะแบบนี้ ก็ต้อง เช่าบูชาเก็บไว้นะครับ ด้านหลัง น้ำหมึกที่ปั๊มเป็นสีน้ำเงินนะครับส่วนด้านบน สีสันก็เลอะเลือนไป เนื่องจากความเก่า ผิวพรรณของด้านหลังก็มีลักษณะ มีความสูงความต่ำนะฮะ ตามมุมก็มี รอยปีรอยแยก ก็ถือว่าเป็นหลังพระที่มีความงดงาม มีเอกลักษณ์ของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมชัดเจนนะครับ มาดูภาพที่ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ภาพนี้เป็นภาพ ใบหน้านะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะจะเป็นตะปุ่มตะป่ำมีความสูงความต่ำ สิ่งเหล่านี้เกิดจาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เกิดจากความเก่า พระเกศยาวออกไป น่าจะทะลุซุ้มนะครับ แต่เรายังเห็นไม่ค่อยชัดเจน เส้นซุ้มก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ หน้าอก ก็เช่นเดียวกันนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ บริเวณชายโครงนะฮะ เราเห็นชัดเจนว่าเนื้อ มีสูงมีต่ำ ซอกแขนค่อนข้างจะลึกนะฮะ มีที่กุลงไปเกาะจับติด บริเวณหน้าท้องก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน วงแขนก็เช่นเดียวกันนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายตรงนี้เป็นเส้นชายจีวรนะครับ สังเกตดูเนื้อหานะฮะจะมีลักษณะของความสูงความต่ำ พื้นผิวส่วนนี้ก็เป็นผิวหางกระเบนนะครับ ภาพนี้ก็เป็นหัวเข่าขวานะฮะตรงนี้เป็นรูปร่างของพระบาทซ้าย ภาพนี้ถ่ายให้เห็นถึงฐานบัวกับฐานสิงห์นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เราเห็น อันนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นหัวฐานสิงห์ เส้นสาย จะสังเกตเห็นว่าจะมีความพลิ้วนะครับ ภาพนี้เป็นฐานบัวกับฐานสิงห์ฝั่งซ้ายนะครับ มีความเป็นธรรมชาติอย่างชัดเจน สิ่งที่เราต้องมองก็คือการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพขององค์พระนะครับ เพราะว่า เราก็รู้ประวัติมาแล้วว่า พระที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม จะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่สูงมากนะครับ พระชุดนี้เป็นพระที่ออกจากเจดีย์บางขุนพรหมในปีพ.ศ. 2500 แล้วก็ถูกนำไปเก็บไว้ในเจดีย์ ในกรุ อีกวัดหนึ่งนะครับ พระในเจดีย์บางขุนพรหม มีเป็นจำนวนมากนะฮะ นอกจาก จอมพลประภาสนำขึ้นไปที่จังหวัดลำปาง น่าจะเกิน10,000 องค์นะฮะ นอกนั้นก็ถูกจัดสรรให้พระชั้นผู้ใหญ่ ที่มีความ สนิทสนมกับวัดระฆังกับสมเด็จโตนะฮะ นำไปเก็บรักษาไว้ตลอดจนให้คณะกรรมการที่เป็นฆราวาส แบ่งปันไปเก็บไว้ด้วยนะครับ ภาพนี้ก็เป็น ฐานล่างสุดนะฮะหัวฐานด้านซ้าย สังเกตดู ปลายฐานจะตัดตรงกว่าด้านขวานะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐาน เฉียงล่างสุดด้านขวานะฮะจะตัดเฉียง จุดที่เราต้องดูก็คือ ผิวนะฮะ จะเป็นตะปุ่มตะป่ำมีความสูงความต่ำ ภาพนี้เป็นลักษณะของ การงอกของปูนนะฮะ ทั้งมีการงอกเป็นเม็ดกับมีการงอกเป็นเส้นนะครับ อันนี้เกิดจากธรรมชาติ ตรงนี้เป็นลูกของเส้นซุ้มนะฮะมีการเซตตัวชัดเจน ภาพนี้ก็ยังเป็นภาพของ ฝั่งขวานะฮะ แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ อันนี้เป็นหลุมที่เกิดจากธรรมชาตินะครับ อันนี้เป็นเนื้อที่เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน ฝั่งนี้เป็น เส้นซุ้มบน ด้านซ้ายนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ภาพนี้ก็ยังเป็น ฝั่งซ้ายนะครับ ถ่ายเห็นถึง พื้นผิวที่เป็นผิวหางกระเบนนะครับ ที่โกก็สารพัดชนิดลงไปเกาะจับนะฮะ ตรงนี้เป็นซอกแขน ซ้าย ภาพนี้ถ่ายตรงมุมล่างสุดถ่ายเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เป็นจุดที่เราต้องมาสังเกตดูนะฮะ ภาพนี้เป็นภาพด้านหลังนะฮะ ตรงมุมพระ เนื้อเรามองแล้วจะมีความแกร่งนะครับ น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินนะครับ ที่เจือจางลงก็เพราะว่ามีปูนงอกขึ้นมาทับ และก็ความเก่า อันนี้ก็เป็นผิวพระที่มีลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์นะครับ มีรูพุนมีการงอกของปูนนะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเม็ดมวลสารนะฮะ เป็นลักษณะของ เศษพระสมเด็จเก่า ตอนนี้เรามาดูองค์พระ ด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ สังเกตดูผิวนะฮะ มีลักษณะของ การงอกของปูน มีความสูงความต่ำนะครับ เป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์ บริเวณหน้าอกก็เช่นเดียวกันนะครับ วงแขนก็เป็นธรรมชาติ มีเส้นชายจีวรบ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ ลักษณะของฐานบัวก็มีเส้นสายที่ มีความพลิ้ว นะฮะ ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด ฐานสิงห์ก็เช่นเดียวกันนะครับ พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมจะมีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพที่ค่อนข้างจะสูงนะฮะ ดังนั้น การศึกษาเราก็ต้องดูความเก่าดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพว่าเป็นอย่างไรนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์กันครับ ด้านหลังนะฮะตามขอบก็มีรอยปริรอยแยกชัดเจน มีปูนงอกขึ้นมาชัดเจนนะครับ อันนี้เป็นธรรมชาติของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม ดังนั้นเราต้องมาสังเกตดูทุกครั้ง นะฮะ ถ้าองค์ไหนไม่มีรอยปริรอยแยกไม่มีปูนงอกตามขอบตามมุม ก็ต้องคิดไว้ก่อนว่าไม่น่าจะใช่พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหม หรืออาจจะเป็นพระใหม่ พระที่ทำเลียนแบบนะครับ เม็ดนี้เป็นลักษณะของเม็ดพระสมเด็จเก่านะครับ พระองค์นี้ มีเศษพระสมเด็จเก่า แสดงว่าเป็นพระสมเด็จที่ สร้างมาแล้วเป็นพระสมเด็จวัดระฆัง ที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหม น้ำหมึกเป็นสีน้ำเงินนะครับ บริเวณนี้ก็มีปูนงอกขึ้นมาทับ การศึกษาสะสมพระอายุ100กว่าปี อายุ150ปีขึ้นไป ก็ต้องดูเรื่องความเก่า ดูเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ประเดี๋ยวเราจะหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ตรงตำแหน่งนี้นะครับ การหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ก็เป็นการพิสูจน์ตามหลักวิทยาศาสตร์ ถ้าพระสมเด็จ องค์นี้มีความเก่า แล้วก็ในเนื้อพระมีปูนเปลือกหอยเป็นส่วนผสมหลัก น้ำยาที่หยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดบนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นมานะครับ แต่ถ้าองค์นี้เป็นพระใหม่ พระที่ทำด้วยเรซิน หรือทำด้วยปูนปลาสเตอร์ น้ำยาที่หยดลงไปก็จะกระจายหายไป ไม่เกาะบนองค์พระ ประเดี๋ยวเรามาดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ การศึกษาในแบบ นี้นะฮะโดยใช้หลักวิทยาศาสตร์และก็หลักธรรมชาติวิทยา เป็นการศึกษาที่พิสูจน์ได้นะครับ สมัยก่อน การชี้ขาดแท้เก๊ ก็จะอาศัยตาคนดูนะครับ ซึ่งคนที่ดูก็รู้บ้างไม่รู้บ้างนะฮะ ก็ว่ากันไปตามเรื่องตามราว นะครับ ตอนนี้เราก็เห็นว่าน้ำยาที่เราหยดลงไป ก็เกาะเป็นเม็ดกลม บนองค์พระ แล้วก็มีฟองอากาศขึ้นมา ก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค และก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย ซึ่งตรงกับตำรับตำราโบราณ ที่ครูบาอาจารย์ท่านเรียกพระสมเด็จว่า พระปูนปั้นนะครับ จากนั้นเราก็ถ่ายรูป แล้วก็เช็ดน้ำยาออก ตอนนี้เราก็กลับมาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดู ความเก่ามาดูการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าการศึกษาพระสมเด็จ ซึ่งมีอายุเกิน150ปี อีกทั้งอยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมแบบนี้ ก็ต้องดูลักษณะของความเก่า ดูลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เรื่องของลักษณะพิมพ์ทรง ตำหนิ ต่างๆเส้นโน้นเส้นนี้ มันเป็นการศึกษาแบบเก่านะฮะ ก็ควรจะ เลิกดูได้แล้ว เมื่อก่อน พระแท้พระเก๊ก็ต้องอาศัยคนดูนะครับ คนที่ดูนั้นก็ไม่แน่ใจว่าจะมีความรู้หรือเปล่านะครับ หรือดูเพราะอคติ แต่ถ้าคุณได้ศึกษา ในคลิป ที่มีลักษณะพระหลากหลายแบบนี้ ก็จะเข้าใจว่าพระที่มีการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพเป็นแบบไหนนะครับ เวลาไปพบเจอ ก็จะง่ายต่อการ ตัดสินใจที่จะ เช่าซื้อบูชานะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ พุทธศิลป์ยุคปลาย เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมนะครับ มีลักษณะที่งดงามคลาสสิก เส้นสายสมบูรณ์ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พระพุทธคุณโดดเด่นนะฮะ เพราะว่าถูกปลุกเสก2ครั้ง ก็คือ ที่วัดระฆังครั้งหนึ่ง แล้วก็ที่บางขุนพรหมครั้งหนึ่งนะครับ ใครได้มีครอบครองบูชา แล้วก็มีศีลมีธรรม ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ